ตอนนี้ Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับถึงขั้นตอนของการนำดินเข้าตัวบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันสั้นๆง่ายๆใน step ของการเทพื้นภายในบ้าน ว่ามีกี่แบบ หลักๆที่เราทำกันอยู่มีกี่แบบนะครับนี่ด้านหลังผม หน้าตาของการเอาดินเข้าตัวบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าหน้างานของเราไม่มีดินสำรองหรือว่าดินไม่ได้เยอะเราก็จะสั่งมาจากข้างนอก นะครับ สั่งมาจากข้างนอกที่ขามทะเลสอดินไม่ได้แพงอะไรมากรถ6ล้อ ขนาดกลางคันหนึ่งก็400 บาทพร้อมกับปรับ เราสั่งมาจากด้านนอก แต่ว่าของเราดินที่เหลือจากการขุดตั้งแต่รอบแรก ที่จริงเฟส 7เราก็มีการถมบางส่วนนะครับแล้วเราก็ขุดหลุมขุด footing นะครับขุดพื้นที่โดยรอบแล้วก็มันจะมีดินเหลือบางส่วน ที่เรากองไว้ด้านข้างแล้วเราก็ให้รถแมคโครมา ขุด แล้วก็นำเข้าตัวบ้านได้เลย เฟสนี้ดูแล้วไม่น่าที่จะต้องสั่งดินมาจากภายนอก นะครับก็เอาดินรอบๆที่เหลืออยู่นะครับมาใส่ได้เลยแต่จะต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะจะต้องมีการ ทอยดิน นะครับมีการค่อยๆไล่ดินรอบๆเข้ามาภายในตัวบ้าน แต่ข้อดีคือ ดินมันจะลงตัวพอดีหน้างานจะสวยงามมันจะไม่แบบ พอบ้านใกล้จะเสร็จแล้วดินมันจะไม่ได้เหลือเยอะ ดินรอบบ้านจะไม่ได้เหลือเยอะเราจะไม่ได้ต้องมาขนอะไรหลายรอบนะครับข้อดีตรงนี้Enjoy Home เฟส 7 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิกัดเลยสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอตรงมา 400 เมตรนะครับเลยเฟส 5 เฟส 6 มานะครับถ้าจากสหกรณ์โคนมอำเภอขามทะเลสอมา 400 เมตรขวามือเลี้ยวขวามือนะครับหน้าซอยเขียนว่าบ้านน้ำชาแล้วก็มีป้ายไล่โคชนาย เลี้ยวขวามาประมาณ50 เมตรโครงการเราอยู่ด้านซ้ายมือเลยครับติดถนนคอนกรีตเลย นะครับถ้าท่านใดเดินทางมาจาก มิตรภาพ นะครับมาจากฝั่งมิตรภาพนะครับ ยูเทิร์นเกือกม้า AS ถ้ามาจากในเมืองโคราชนะแต่ถ้ามาจากสูงเนินนะครับแล้วก็ แอบ คู่ขนานซ้ายมือนะครับชิดคู่ขนานซ้ายมือเลยผ่าน AS Center ประมาณสัก500 เมตร ซ้ายมือจะมีป้าย อำเภอขามทะเลสอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยตรงมานะครับตรงมาเลยประมาณ5 กิโลเมตรเจอตัวอำเภอขามทะเลสอ นะครับแล้วของเราก็เลี้ยวซ้ายตรงอบต.ขามทะเลสอ ถนนข้างๆอบต.ขามทะเลสอซ้ายมือตรงมาประมาณสัก1 กิโลเมตรครึ่ง 1.5 กิโลเมตร เลี้ยวขวามือเจอ Enjoy Home เฟส 7 ของเรา น่าอยู่มากๆทำเลดีมากๆเหมาะสมกับการอยู่อาศัยเห็นไหมครับบรรยากาศยามเย็น ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลย นะครับปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วเฟสนี้นะครับสุดยอดคือแต่ละแปลง60ตารางวาขึ้นไป โดยเฉพาะแปลงที่1นี่71ตารางวาโอ้โห ข้างบ้านนี่เหลือเยอะมากๆนะครับ แต่สวนหรือว่าจะอะไรทำออฟฟิศ ต่อในอนาคตก็ยังได้เลยเหลือเยอะมากๆหลังที่1นะครับเจ้าของบ้านดีใจแบบสุดๆซึ่งก่อนหน้านี้มีท่านหนึ่งจะจอง แต่ทีนี้เขาติดภารกิจอะไรต่างๆนานา แล้วคนที่จองปัจจุบันนี้ ก็ไม่เห็นแล้วก็ชอบมากๆก็ได้แต่ภาวนาว่า ขอให้เป็นของเราขอให้เป็นของเราพอเขารู้ข่าวว่าคนนั้น เขาเรียกว่ายังไม่สะดวกที่จะจองหรือว่าไม่ได้มาตามนัดอะไรก็แล้วแต่เขาดีใจมากๆเขารีบจองอย่างรวดเร็วเลยเจ้าของบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยนะครับลูกค้าที่จองบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันน่าอยู่มากๆนะครับ ดูสิครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หลังบ้านหลังที่หนึ่งนะ ยืนอยู่หลังบ้านหลังที่หนึ่งสวัสดีครับคุณกรชัยเจหมวยสวัสดีนะครับสวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับ อันนี้คือข้างๆบ้านหลังที่หนึ่ง ข้างๆบ้านยาวมันจะถึงหลังบ้านนะที่พื้นที่เหลือนะครับ จากมุมหลังบ้านจนถึงแนวเขต ด้านหลังบ้านที่ผม น่าจะประมาณ6.50 เมตรได้ จากมุมนี้ น่าจะ6.50 เมตรได้เหลือกว้างมากๆนะ พอเราทำรั้วระแนงใช่ไหมหลังแรกตามสเต็ปของเราคือเราจะทำรั้วโชว์อยู่แล้วทำรั้วระแนงโชว์อยู่แล้ว รั้วจะวิ่งยาวมาจากเสาปูนเห็นไหมครับยาวมาเจอเนี้ย แล้วก็เข้ามุมมาตรงนี้ แล้วก็ กำแพงรั้วกำแพง ปูนปกติก็จะวิ่งยาวไปตามแนวหลังบ้านเนี่ย ข้างๆบ้านตรงนี้จะสวยงามมากๆมุมนี้จะเป็นมุมที่พักผ่อนตอนเย็นนั่งแบบชิลๆได้เลยทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเพราะตอนเช้าก็จะมีต้นไม้ฝั่งตรงข้ามบัง ให้นะครับต้นไม้ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ แต่รัศมีของร่มเงามันจะบังมาถึงที่เราเลย และตอนเย็นนี่เห็นไหม ที่ด้านหลังเราซึ่งมีทางสาธารณะที่ผมเคยไลฟ์ให้ทีมงานเราเห็นภาพทางสาธารณะที่เขากันไว้แต่ยังไม่ได้พัฒนา เท่ากับว่าที่เฟส 7ของเราติดทางทั้งสองฝั่งนะครับนี่ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตที่สัญจรหลักๆแล้วก็ด้านหลังเป็นถนน ดิน ซึ่งเป็นทางสาธารณะแล้วก็มีหลักฐานปรากฏในโฉนดชัดเจน แล้วแปลงที่อยู่ถัดจากถนนดินของเราเนี่ยแปลงนี้ ที่ก็ปลูกต้นไม้มีต้นไผ่นะครับมีไม้ยืนต้น บังแดดให้เราแบบโอ้โหดูสิครับ ปกติช่วงนี้จะต้องแดดสาดหลังบ้านแบบเต็มๆเลยนะเนี่ย แดดสาดข้างๆบ้าน พอดีบ้านมันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหน่อยๆ เนี่ยสวยงามน่าอยู่มากๆครับ บรรยากาศแล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่โล่งไงเพราะว่าที่ของเรา กว้างด้านหน้ากว้างตั้ง60 เมตรไงครับ เราแบ่งครึ่งฝั่งซ้ายมือสร้างบ้านแล้วฝั่งของขวามือก็เป็นแปลงคงอยู่เห็นไหมครับ โอ้สวัสดีครับคุณวุฒิสวัสดีคุณพีรพัฒน์สวัสดีพี่สุชาตินะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพามาดูเขาเรียกว่าข้อมูลเกี่ยวกับการเทพื้นภายในบ้านกันว่ามันมีกี่ step กี่แบบหลักๆของการเทพื้นในบ้านที่เราทำอยู่ตอนนี้นะที่เราทำอยู่กันจริงๆเลยที่เราเห็นทั่วๆไป นะครับก็จะมี2แบบ นะครับก็จะมี2แบบแบบแรกคือการเทพื้นบนดิน การเทพื้นคอนกรีตบนดินเลย นะครับเหมือนอย่างที่เราทำคือแบบแรก เทคานคอดินเรียบร้อยแล้วอัดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็วางท่อปลวกแล้วเราก็เอาดินเข้าตัวบ้าน บดอัดดินรองทรายปูตะแกรงไวเมตแล้วก็เทปูน ปูนพื้นที่เราเทจะวางอยู่บนดิน ถ้าวางจริงๆนะถ้าวางจริงคือตาม step นั้น นะครับ คานนี่ถ้าวางจริงคือจะรองรับน้ำหนักแค่บางส่วนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การออกแบบต่างๆด้วยอยู่ที่องค์ประกอบหลายอย่าง นะครับ เนี่ย แล้วก็แบบที่สองคือ พื้นที่วางอยู่บนคาน พื้นที่วางอยู่บนคาน ไม่ว่าจะเป็นการลักษณะของการอะไรล่ะใส่ค้ำยันหรือว่าตุ๊กตานะครับแล้วก็ วิ่งเหล็กนะครับแล้วก็เทพื้นหรือว่าจะเป็นลักษณะของการวางแผ่นพื้นสำเร็จ ส่วนใหญ่จะเป็นการวางแผ่นพื้นสำเร็จ วางแผ่นพื้นสำเร็จแล้วก็เททับอีกชั้นหนึ่ง นี่คือแบบที่สองซึ่งไม่ต้องเอาดินเข้าตัวบ้าน ถามว่าแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ฟันธงว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันเสมอไปนะครับมันอยู่ที่กระบวนการขั้นตอนและการออกแบบดีไซน์ นะครับแล้วก็อยู่ที่บางที่ดินเขาแพงบางที่ดินหน้างานมันไม่สะดวกที่จะนำดินเข้ารถเข้ารถออกมันไม่สะดวกเขาก็จะวางแผ่นพื้นสำเร็จหย่อนลงมาวางได้เลยตรงนี้ แล้วแต่ มันมีหลายองค์ประกอบอยู่ที่กระบวนการขั้นตอนแต่เท่าที่เราทำมาในการเอาดินเข้าตัวบ้าน ไม่เคยมีปัญหา นะครับไม่เคยมีปัญหาว่าดินยุบดินทรุดอะไรเลยเพราะของเราอยู่ในพื้นที่โคราชขามทะเลสอไม่ได้มีปัญหาประเด็นตรงนั้น เนี่ยหลังจากที่เราดินเข้าตัวบ้านเราก็จะบดอัดนะครับมันจะมีเครื่องบดอัดใช่ไหม เครื่องบดอัด แล้วเราก็รองทราย แล้วก็ ปูตะแกรงไวเมต ของเราใช้ไวเมต4มิล4มิล20 คูณ 20วางไป แล้วก็เทพื้นเทหนา10 เซน เทพื้นภายในบ้านหนา10 เซน แล้วก็ปูกระเบื้องในโอกาสต่อๆไป ของเราใช้ step แบบที่1หลายๆท่านใช้แบบที่2ก็มีนะครับ แบบที่2ก็พึงระวังในส่วนของห้องไหนที่มันมีความกว้างมีความยาวมากๆนะครับ มันจะต้องมีลักษณะของคล้ายๆเป็นตอหม้อค้ำยันตรงกลางเหมือนกันนะ บางทีเราละเลยเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับแต่ของเราใช้แบบที่หนึ่งแบบอัดดินจัดเต็มไปให้เลย ลองไปดูกันนะ พื้นภายในบ้าน สเต็ปโดยให้ ปูนนะครับวางอยู่บนดิน แล้วก็ดินเข้าตัวบ้านเข้าแบบเต็มอย่างนี้เลย หลายๆท่านอาจจะงง อันนี้คือเราก็สอบถามจากบริษัทโดยตรงเลยนะ ท่อปลวกที่มันอยู่ใต้ดินอย่างนี้มันออกได้เหรอใช่ไหมครับ เบื้องต้นก็คือ น้ำยาปลวกมันจะมีลักษณะของ หลักๆคือมันจะมีของละอองกับแบบซึม ซึมไปตามผิวดินซึมไปตามพื้นที่เรื่อยๆกับแบบละอองฝอย ของเราเนี่ยคือเป็นลักษณะของการซึม หรือว่าถ้าว่ากันจริงๆอ่ะ มันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งอ่ะแหละ นะครับ พอถึงที่สุดแล้วทุกอย่างมันมีทางออกมันแก้ปัญหาได้หมด ที่ผมบอกว่ามันมีกล่องใช่ไหมมันมีกล่องจำได้ไหม <laughs> นะเนี่ยท่อปลวกมาวาง กรณีท่อปลวกลองปรึกษากับทีมงานดูนะครับทีมงานบริษัทกำจัดปลวกนะที่เขาทำตรงนี้โดยตรงประสบการณ์เขามี เขาจะสามารถแนะนำเราได้ดีและแนะนำให้ ท่อ service เนี่ยมันจะมีระยะของมันนะมันจะมีระยะรัศมีของมัน บางครั้งจะอยู่ข้างบ้านบ้างอยู่หลังบ้านบ้างแล้วแต่นะแต่ไม่แนะนำให้อยู่หน้าบ้าน แต่ถ้าพื้นที่มันเยอะๆก็ต้องไปดูว่ารัศมีระยะมันได้หรือเปล่าแต่ของเรานี่ เขาดึงมาอยู่หลังบ้านกับข้างบ้านมั้ง ส่วนใหญ่แล้วช่วงหลังนี่ดึงมาอยู่หลังบ้าน นะครับที่จริงแรงดันของเครื่องที่เขาใช้ดันเนี่ยมันก็จะมี ขนาดของมัน มีขนาดของมัน คนที่เขาทำเขาจะรู้ นี่นะครับ ระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะลดน้ำคานคอดินเราได้นะครับ วันนี้เราก็สั่งนะลดน้ำมา ใส่หลังที่2หลังที่3เมื่อวานนี้ใส่หลังที่1กับหลังที่2ยังไม่จบใช่ไหม จบหลังที่1แต่หลังที่2กับหลังที่3ยังไม่จบวันนี้ก็ใส่เพิ่มไปอีก อัดตำแหน่งเสาอัดตำแหน่ง footing ลดคาน นะครับดินจะยุบลงไปเยอะๆนะครับที่เราพาดูเมื่อวานนี้ นี่เราสามารถที่จะฉีดน้ำลดคานคอดินได้หรือว่าเราจะอัดน้ำลงไปอีกก็ได้ ปกติเราก็ฉีดลงไปอยู่แล้วแล้วก็ใช้เครื่องบดอัด เดี๋ยวเผื่อแป๊บเดียวเราก็จะเทพื้นแล้วนะครับหลังจากเทพื้นภายในบ้านเราก็จะเทเสาต่อไป เทเสาขึ้นโครงหลังคา มุงหลังคา งานก่อมาหน้าตาเปลี่ยนทันทีครับ โดยรวมถือว่างานคืบหน้าอย่างสวยงามผมว่าเสน่ห์ของการสร้างบ้านในรูปแบบที่เราเคยทำกันมาสเต็ปนี้ผมว่ามันดูมีเสน่ห์มันดูแข็งแรงมันดูมี อะไรล่ะ มีความมั่นใจมีความปลอดภัยในรูปแบบของมันนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นวัตกรรมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับบางที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวคานเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บอ้าวผนังเสร็จแล้วก็มีเหมือนกัน <laughs> <laughs> นะครับแล้วแต่ลองเรียนรู้กันดูนะครับแต่ของเราคือยังรูปแบบ ที่คุ้นเคยกันอยู่ เท footing เทตอหม้อเทคานคอดินเทพื้นเทเสา พวกผนังกำแพงต่างๆก็ยังใช้อิฐแดงอยู่ นะครับ เทเอ็นอยู่ ฉาบ เห็นไหมครับหายากมากๆแล้วนะโครงการที่ใช้อิฐแดง เพราะเขามองว่า มันกินเวลามันยุ่งยาก อิฐแดงกับมวลเบาถ้าจริงๆคือราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมวลเบาจะแพงกว่า แต่เดี๋ยวนี้มวลเบาเราราคาก็ถูกลงมาค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบพื้นที่ต่อพื้นที่แล้วก็ไม่ได้หนีกันมากแต่กระบวนการขั้นตอนของอิฐแดงจะใช้เวลานานกว่า ของเราอิฐแดงแฝด ก้อนละ95 สตางค์ แน่นนะครับนี่ที่แน่น ที่โคราชที่โชคชัยเขาจะมี ตำแหน่งที่เป็นคานนะครับห้ามให้ดินปกคลุมเป็นขาดนะนี่เดี๋ยวเขาจะยังแต่งไม่เสร็จนะครับนี่อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะเดี๋ยวเขาจะต้องมาแต่งอีก ตำแหน่งที่เป็นคานอย่างเงี้ยห้ามให้ดินปกคลุมเป็นขาด เพราะเราจะต้องเทปูน ประสานกันไปอีกครั้งหนึ่งถ้าว่าจริงๆคือบริเวณภายในห้องแหละเป็นบริเวณที่รองรับน้ำหนัก คานจะเป็นตัวรองรับโครงสร้างทั้งหมดนะครับ พวกพื้นภายในบ้านตัวนี้จะวางสิ่งของ อะไรล่ะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับในโอกาสต่อไปแต่ตัวอาคารเป็นตัวโครงสร้างที่รองรับน้ำหนักตั้งแต่บนหลังคาโดนกดทับลงมาทั้งหมด แต่หลักๆคือ ตำแหน่งที่เป็นคานเราจะไม่ให้ดินปกคลุมนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย3 ห้องนอน2 ห้องน้ำ1 ห้องครัว1 ห้องรับแขก ตรงนี้ หน้าบ้านนะตรงนี้ถ้าเป็นตามภาพคือหน้าบ้าน เนี่ย มุมเข้าบ้านตรงนี้ประตูเข้าบ้าน ฟุ๊บ เห็นระยะชัดเจนมากขึ้นไหม อันนี้คือเฉลียงหน้าบ้านอันนี้คือโรงจอดรถไงครับ เฉลียงหน้าบ้านกว้างเท่าไรใครจำได้บ้าง กว้างเท่าไร4 คูณ 2 เมตร4 คูณ 2 เมตรกว้างคูณ 4 ลึก 2 เมตรเฉลียงหน้าบ้านของเรา ฟุ๊บอันนี้ก็จะเป็นประตูกระจกเข้าบ้าน เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวคานประตูกระจกเข้าบ้าน ฟุ๊บเนี่ยเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องรับแขก เห็นไหมครับ สวัสดีครับพี่สุชาติ อาจารย์ชัยสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก4 เมตรคูณ4 เมตร 50กว้างขวางสวยงาม อันนี้จะเป็นทางเดินภายในบ้าน ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัว ที่มองมา ก็เห็นโรงจอดรถตรงนี้ นะครับ สอบถามได้นะครับ ครับ ทุบ พอดีมีลูกค้ามานะครับมีลูกค้า เขาเรียกว่ามา survey มาดูว่าเอ้ยความคืบหน้าถึงไหนแล้วจองเต็มหรือยัง นะครับ พอดีลูกค้ามาดูเฟส7ของเราเนี่ยจะต้องเลี้ยวจากถนนดำมาลงมาประมาณ50 เมตรแต่ว่าก็มองเห็นจากถนนดำเลยนะครับเดี๋ยวบ้านหลังแรกเสร็จเนี่ยมันจะชัดมากๆเพราะเราก็ทำความสะอาด เขาเรียกว่าอะไรไหลทางริมถนนเพื่อให้เปิด นะครับเปิดรับทรัพย์แบบเต็มที่สวยงามมากๆเมื่อกี้ก็มีพี่ๆ นะครับแวะมาดูวนดูนะครับ จะไม่เหมือนเฟส5แล้วก็เฟส6ซึ่งคนผ่านไปผ่านมามาโดยตลอดและเฟส5และเฟส6บางคนคิดว่าเฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะเปิดจองเขาขายหมดหรือยังอะไรยังไง จนบางครั้งคนที่เขาผ่านไปผ่านมาทุกวันเนี่ยเขารู้จากการที่เขาไปเจอในเพจนะ เขาไปเจอในเพจว่าตอนนี้หลุดจองหนึ่งหลังหรือว่าเปิดจองแล้วอะไรประมาณนี้ แต่พอมาก็ไม่ทันแล้วก็มี นะครับเฟส7ของเราต้องแวะมาหน่อยนึงแต่เราก็โพสต์ในออนไลน์โพสต์ในเพจในคอนเทนต์โพสต์ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ผมแบ่งปันมาโดยตลอดเห็นไหม ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย อันนี้คือสิ่งที่เราทำแต่เราก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วเพราะลูกค้าจับจองมาพอสมควรแล้วใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย1 2 3 4ที่เรากำลังขึ้นโครงสร้างเนี่ย มีลูกค้าหมดแล้วนะครับ มีลูกค้าในความหมายคือศักยภาพไปต่อได้นะ เพราะเราจะตรวจสอบศักยภาพของลูกค้าก่อนเราถึงจะทำสัญญาจอง ทำงานประจำยิ่งง่าย กระบวนการขั้นตอนของการตรวจสอบศักยภาพนี่เราไม่ได้มาคำนวณเองนะเพราะว่าบางครั้งโปรโมชั่นดอกเบี้ยอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้แม่นมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ละรอบแต่ละรอบเราจะเอาข้อมูลของลูกค้าแล้วก็ส่งให้ทีมงานที่น่ารักของเราเจ้าหน้าที่แบงก์ต่างๆคำนวณให้เลย เป็นตัวเลขที่เกิดจากคนที่มีความชำนาญเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในด้านนั้นโดยตรง น่าเชื่อถือได้ เคยฝากไปแล้วนะครับเรื่องนี้ แล้วอาจจะมีข้อมูลมีความรู้ในการคำนวณเบื้องต้นได้ วิเคราะห์เบื้องต้นได้แต่ถ้ามันเป็นแบบข้อมูลก้ำกึ่งหรือว่าข้อมูลในเชิงลึกเราจะต้องให้คนที่เขามีหน้าที่ความรับผิดชอบในด้านนั้นทำให้ เคยมีประเด็นนะเขาบอกว่าพี่หนูไปอีกที่หนึ่งก่อนหน้านี้มาเขาบอกว่าหนูได้แค่ตัวเลขแค่นี้เองเฮ้ยทำไมมาที่นี่ได้ มีครับมี <laughs> นะครับสวัสดีครับคุณหลุยสวัสดีครับคุณไพฑูรย์ หนึ่งหลังเราสร้าง3 เดือนนะครับบ้านหนึ่งหลังเราสร้าง3 เดือน นะครับไม่เกินเดือนที่4ก็ต้องได้โอนแล้ว ถนนน้ำไฟพร้อมครับ คุณโยน้องโยกับแม่สำรวยนะครับถนนน้ำไฟพร้อม ถนนคอนกรีต แบบเงียบสงบปลอดภัยดูแบบน่าอยู่ครับ เราลองนึกภาพบ้าน7หลัง นะครับเจ้าของบ้านเข้าอยู่ทั้งหมดแล้วแล้วบรรยากาศยามเย็นประมาณนี้นะ แล้วบางวันเขาจะมีการที่มาฝึกซ้อมฟุตบอลอะไรตรงนี้ด้วย มันโล่งมันโปร่งสบายรถไม่วุ่นวายครับ ข้างในก็มีหมู่บ้านมีชุมชนนะครับแต่ว่าไม่ได้พลุกพล่านไม่ได้วุ่นวาย มีความเป็นส่วนตัวมากๆดูสิบรรยากาศ มองไปทางไหนก็เห็นต้นไม้ น่าอยู่มากๆนี่แหละคือทำเลที่เหมาะกับการอยู่อาศัยจริงๆ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบอยู่ติดถนนเส้นหลักนะเพราะรถมันเสียงดังบางครั้งนะครับ แต่ว่าถนน เส้นขามทะเลสอบ้านโนนที่เราตั้งเฟส3เฟส5เฟส6นะครับถนนเส้นนี้เรามีทั้งหมด4เฟสแล้วเนี่ย3 5 6แล้วก็7ถนนเส้นนี้ ก่อนหน้านี้รถไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ รถมาเยอะตอนที่เขาเปิดบายพาสนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันแล้วตอนนี้มันก็มีการขยายตัวทำให้แบบรถโอ้โหเยอะมากขึ้นแล้วเราก็มาพัฒนานำความเจริญมาไง กำลังจะเข้าแบบเทคานพอดีสุดยอดมากๆนะครับ นี่เหล็กที่เราเสียบไว้มัดกับไฟเมตร มัดกับตะแกรงไฟเมตรบางตำราก็บอกว่าไปมัดทำไมมันไปรับน้ำหนักบางตำราก็บอกว่าจัดไปเห็นไหม หลายๆอย่างเขียนไว้ในหนังสือ หลายๆอย่างเรียนรู้จากชีวิตจริง <laughs> นะ เราเสียบเหล็ก2หุ่นไว้ เวลามัดมันจะได้เวลาเราเทพื้นเทอะไรจะได้แข็งแรง แต่ภูมิประเทศของเราบ้านของในพื้นที่ของเราบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับดินทรุดตัวดินยุบตัวอะไรหรอกครับ อันนี้ก็ต้องไปดูแต่ละพื้นที่ประกอบกันไปนะครับ ใส่ท่อระบายน้ำไว้ให้เรียบร้อย ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็พับไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เทพื้นแล้วนะ มาดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ เราจะใส่ตั้งแต่ก่อนที่เทคานคอดินเลย ก็จะเป็นท่อ4นิ้วชักโครกไง2นิ้วท่อระบายน้ำ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งท่ออะไร อ่างล้างหน้าแล้วก็ท่อน้ำดีนะครับท่อน้ำดีฝากไว้ริมนอกนะครับเวลา service มันจะง่ายเห็นไหม เราจะไม่ฝากไว้ตรงกลางเราจะฝากไว้ริมนอก ท่อน้ำดีท่อน้ำดีคือ4หุ่นแบบหนา อันนี้ใช้ 13.5 ไอตัวอื่นอาจจะเป็น 8.5 ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะมันไม่ได้โดนแรงอัดแรงบีบอะไรมากมาย ท่อน้ำดี4หุ่น อะไรนะอ่างล้างหน้า 1.5 นิ้ว ท่อระบายน้ำตอนอาบน้ำนะครับตอนอาบน้ำฝักบัว2นิ้ว ชักโครก4นิ้ว และอีกจุดหนึ่งคือนะครับระยะอะไรต้องได้ ระยะผนังอะไรต่างๆต้องได้ แล้วแต่แบบของชักโครกที่เราใช้อีกต่างหากนะ ตำแหน่งของชักโครกเนี่ยเวลาติดตั้งนะมันจะต้องแบบมีแทบที่จะแนบกับผนังมีช่องว่างนิดหน่อยไอตัวเก็บน้ำนะครับมันจะสวยงามพอดีแต่ด้านหลังด้านล่างก็จะมีระยะ service นิดหน่อย นะครับ แล้วในส่วนของห้องน้ำตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อของบ้านเราคือ ไม่ให้หันหน้าบ้านหมายถึงไม่ให้หันชักโครกออกไปทางหน้าบ้าน ไม่ใช่ถนนนะไม่ใช่ถนนในคอนกรีตหรือว่าถนนด้านหน้าโครงการ อย่างนี้นะคือหน้าตำแหน่งหน้าบ้าน เนี่ยความเชื่อเขาจะไม่ หันไป เท่าที่ขายบ้านมาทำบ้านมาก็จะมี น่าจะ ไม่ถึง 1% น่าจะประมาณสัก 1% ได้นะครับที่เขา มีข้อมูลตรงนี้แล้วที่เขาฟิกเรื่องนี้ ส่วนใหญ่ก็คือไม่เป็นไร นะฮะ ลูกค้าส่วนใหญ่สิ่งที่เขาอยากที่จะรู้สิ่งที่เขาวิตกกังวลนะครับก็คือ เขาจะกู้ถึงไหมจะกู้ผ่านไหมยอดส่งเดือนแล้วเท่าไหร่ อะไรล่ะมีส่วนต่างมีอะไรเหลือหรือเปล่า <laughs> นะครับ step ขั้นตอนต้องเป็นยังไงต่อกี่ปีดอกเบี้ยเท่าไหร่แบงค์ไหน นะครับโปรโมชั่นของโครงการอะไรยังไงบ้างหลักๆนะครับแต่เมื่อผ่านกระบวนการขั้นตอนนี้ ประเมินเรียบร้อยแล้ว รอที่จะอนุมัติรอที่จะโอนแล้วเนี่ยรอที่จะโอนแล้ว หลังจากขั้นตอนนั่นแหละ หลังจากขั้นตอนรอที่จะโอนประเมินออกมารอที่จะโอนแล้วอะไรประมาณนี้หลังจากขั้นตอนนั่นแหละเขาถึงจะมาให้ความสำคัญกับตัวบ้าน <laughs> เข้าใจไหมคือเขารู้อย่างแน่ชัดชัดเจนแล้วแหละว่าโอเคฉันได้บ้านแน่ๆ เขาถึงจะมาให้ความสำคัญกับตัวบ้านเฮ้ยรอยแตกรอยร้าวมีไหมบ้านเป็นยังไงชักโครกเป็นแบบไหนอะไรยังไงตอนนั้นแหละ นะครับแต่ระหว่างนี้เขาก็จะ เขาเรียกว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง step แบบไหนเขา ต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่จะกู้ได้เยอะไหมอะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูท่อปลวก ท่อปลวกมันก็จะเป็นท่อ PE ที่มีความยืดหยุ่นนะครับ เดินเต็มพื้นที่เลยนะของเราเดินทุกห้องเลยนะ หลังหนึ่งเพียงแค่ 3,500 บาท คุณภาพมาตรฐานและการบริการนะครับ ถือว่า ผมถือว่าถูกมากๆ นี่ไงที่เราสั่งน้ำมาอัด สั่งน้ำมาอัด กรณีเข้ามุมเนี่ยบางที่เขาก็ตัดต่อนะบางที่เขาก็ไม่ตัดต่อแต่ถ้าจะให้ดีเขาก็จะไม่ต่อ เขาจะไม่ต่อ แต่ตอนเราดินเข้านะครับหรือว่า ตอนจุดที่มีการกดทับต่างๆก็ต้องระมัดระวังให้มันประคองกันไว้ น้ำที่เราใส่ลงไปในตำแหน่งเสาหรือว่าตำแหน่ง footing ดินยุบลงเยอะเลยเห็นไหมครับ ส่วนตำแหน่งภายในตัวบ้านนี่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นดินเดิมอยู่แล้ว เฟสนี้ถมเพียงแค่30ถึง50เซนเองนะครับบางจุดแค่30บางจุดแค่50ไม่ได้ถมเยอะเลย เขาเรียกว่า save ต้นทุนเรื่องของการถมที่เยอะมากๆเฟสนี้ นี่แหละครับ ทุกห้องนะต้องเดินทุกห้องเนี้ย ต้องเดินทุกห้องเนี้ยเพียงแค่หลังหนึ่ง 3,500 บาท บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เท่าไหร่ล่ะ100เท่าไหร่กี่ตารางเมตร104หรือ105นะคุณพรศักดิ์คำนวณเมื่อวานนี้ <laughs> 3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว นะครับ8คูณ13ท่อปวก จัดไป เขาคำนวณมาแล้วแหละว่าแรงดันของเขาถึงเครื่องมือของเขาได้ ของเราดูแล้วน่าจะ จุดสวิตช์น่าจะอยู่ด้านหลังหมด จุดสวิตช์อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาดินเข้าตัวบ้านของหลังนี้ หลังจากที่เราเทคานคอดินเราแกะแบบแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อจะบ่มปูนแล้วเราก็อัดน้ำลงไปเยอะๆเลยนะครับสั่งน้ำแบบเป็นรถๆมาเลยนะเอาแบบมาเยอะเลย เพื่อที่จะให้ ตำแหน่ง footing หรือว่าตำแหน่งเสาอะไรพวกนี้ดินมันจะยุบลงไปมันจะทรุดตัวลงไปเพราะว่าเรา ขุดแล้วเราก็เพิ่งกลบใหม่ไง แต่ตำแหน่งคานหรือว่าพวกตำแหน่ง ภายในตัวบ้านอะไรเนี่ยไม่ได้มีผลสักเท่าไหร่เพราะว่าดินมันแน่นแล้วก็ดินเดิมอยู่แล้ว แต่จุดนี้คือจุดที่เราขุดใหม่ไงครับ แล้วก็กลบดินเข้าไปใหม่นะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับช่วยได้เยอะเลย แต่ว่าตอนเราดินเข้าตัวบ้านเสร็จเราก็จะมีเครื่องตบดินอีก เฟส7นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Enjoy Home เฟส7หลังที่4เท คานพรุ่งนี้นะครับ ตาม step น่าจะจบแล้วพอดีฝนตกพอดี อันนี้คือหลังที่4เทคานคอดินพรุ่งนี้นะครับ1หลังเทคาน 8.5 คิว ปูน240นะครับ บ้านของเรา3ห้องนอน2น้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว บ้านกว้าง8คูณ13เมตร นะครับแนวคานประมาณนี้อย่างที่เราเห็นนี่แหละ ใช้ปูน 8.5 คิวเฉพาะคานนะครับลองไปคำนวณดูนะครับ ของเรามันเวอร์เกินนี้หรือเปล่าหรือว่ามันน้อยกว่านี้ไหมหรือยังไง <laughs> ขนาดคานที่เราใช้ก็คือ ขนาดปอกนะ15คูณ35เมื่อเทียบมาแล้วกลมๆก็20คูณ40นะครับ20คูณ40จัดไป สวัสดีครับคุณอิสลิสนะครับ วางท่อกำจัดปลวกหลังแล้ว 3,500 ครับคุณชานของเรา2นอนอ่ะ 2,500 3,500 นี่ดูแล2ปีนะ บริการทุกๆ3เดือนหลังจากที่ส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าแล้ว นะครับเฟส6ของเรา2นอน2นอน2น้ำน่ะ ทีมงานเราใจดีมากๆจัดให้เพียงแค่ 2,500 บาท โอ้โหนะครับแบบ VP เลย นะครับก็ต่อรองราคากันพูดคุยกันบริการดีนะ เจ้าของบริษัทใจดีด้วยนะครับเจ้าของบริษัทเขาดูแลเอง ไม่ใช่ว่า 2,500 3,500 นี่คุยไม่รู้เรื่องทำแบบขอไปทีไม่ใช่นะของเราคือทำแบบดีเลยนะครับ คุยรู้เรื่องคุยสุภาพคุยโอเคเลย ฟึบ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของการเทพื้นภายในบ้าน หลักๆที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็จะมี2แบบแบบที่1คือเทพื้นบนดิน นะครับก็บดอัดดินนะครับรองทรายปูไวเมตแล้วก็เทปูนลงไปนี่แหละให้ดินเป็นตัวรองรับน้ำหนัก นะครับก็เทลงไปบนดินอย่างนี้เลย มาตรฐานเหมือนกันนะครับเขาทำกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศ นะครับแล้วก็ไอ้แบบที่2หลักๆคือแบบที่2ก็คือ วางแผ่นพื้นสำเร็จแล้วก็เทปูน ทับอีกชั้นหนึ่ง ก็จะปูนที่เททับหรือว่าพวกท็อปปิ้งอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ได้เทหนามากสักเท่าไหร่ แบบที่2ก็มีหลายๆท่านใช้เหมือนกัน ของเราทำแบบที่1โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปเฟส6สักแป๊บพอดีวันนี้เรามีประเมินหลังสุดท้ายหลังท้ายสุดของเฟส6ประเมินเข้ามาตอนเย็น เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ แล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย